กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นี้ครับที่เป็น deck ของเทพ Barry เขานี่ฮะ คุณจะเรียกว่าแบบเทรนเนอร์กระจอกไม่ได้ต่อไปครับ Barry ก็ต้องคุณต้องเรียกเขาว่าเทพฮะ มันคือเทพตัวจริงนะครับพี่ Barry ของเรานี่ฮะ Barry deck นี้นะครับคือถ้าใครดูคลิป Barry อันเก่าของพี่มาที่แบบไปใช้คู่ Barry คู่กับน้อง Irida ใช่ป่ะ deck นี้ Barry ก็ยังคู่กับ Irida อยู่นะครับ เพียงแต่แค่ deck นี้จะทำให้คุณเล่นลีกได้โคตรชิลนะครับและเล่นง่ายมากนะครับจุดอ่อนของ Barry นะครับนั่นคือ Snorlax มันกินจี้เยอะครับแล้วถ้าสมมุติว่า Snorlax ใช้ติด Barry ไป turn ถัดมามันตีไม่ได้ต้องรออีก turn หนึ่ง นะฮะแล้วคุณ distribute คุณโถมจี้ไปที่ Snorlax เนี่ยตัวหลังไม่มีจี้ครับแล้วถ้า Snorlax ตายเนี่ยเกมจบนะครับเพราะฉะนั้น deck นี้ครับปิดจุดอ่อน Snorlax ไปเลยครับเราจะใช้การ์ด magnezone ครับหรือแบบหุ่นกระป๋องนักตุ๋ยในตำนานนะครับที่แบบอยู่ข้างหลังบิวจี้บิวจี้บิวจี้แล้วแปะแล้วแปลงร่างนะครับเพราะฉะนั้นตัว magnezone เนี่ยนะครับมัน gen จี้ได้ด้วยตัวมันเองครับเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องสนใจมันเลยครับคุณโถมจี้เข้าไปที่ Snorlax ได้เลยครับเพราะว่า magnezone เนี่ยมันมีร่าง 2 คือแมกนีตอนครับที่แบบมันบิวจี้ขึ้นมานะครับบิวเสร็จพอปุ๊บแปลงร่างแล้วตีได้เลยนะครับจี้ใน deck นี้นะครับให้ใส่ไว้ 2 อันนะครับสายฟ้ากับน้ำน้ำบางคนถามว่าพี่ใส่ไว้ทำไม magnezone ไม่ต้องใช้น้ำแม่งก็ตีได้ครับมันดิจี้สายฟ้ามันสร้างสายฟ้าเองได้ครับใส่สายฟ้ามาเผื่อแก้เขินนะฮะเผื่อไม่ขึ้นนะครับใส่เข้ามานะครับน้ำบางคนบอกพี่แล้วน้ำอ่ะคุณเห็น Irida ป่ะนะครับ ยังไงก็ต้องมีครับตอนนี้คือทุก deck ที่พี่จัดมี Irida หมดนะครับคือแม่งเป็น heal ระดับตำนานจริงๆไงคุณก็ต้องมี นะฮะเพราะฉะนั้นใส่เข้ามานะครับโปเกมอนยังไงก็ต้องมีครับ2ใบนะครับติด deck pokemon คอมมูครับเอามาไว้ commu ครับในกรณีที่แบบร่าง2ร่าง3ของไอเนี่ย magnezone ไม่ขึ้นนะครับเคปใส่ไว้ครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับบางจังหวะต้องใช้บางจังหวะไม่ต้องใช้ใบเดียวเกินพอใช้ให้ถูกจังหวะนะครับ Professor Oak ยังไงก็ต้องมีติด deck นะครับ Barry ครับการ์ดเทพฮะยังไงก็ต้องมีครับไซรัสใส่ไว้1ครับเอาไว้ปิดเกมเพราะ Snorlax มันตี100เดียวบางทีเขาโดนไป100แล้วเขาสะดุ้งเขาหนีลงหลังแล้วครับเราไว้ดึงขึ้นมาปิดเกมนะครับดอนเอาไว้ทำไมนะครับดอนเอาไว้ combo กับ Snorlax นะครับยกตัวอย่างเช่น turn แรกคุณ Barry ไปถูกป่ะมันมี 2G ครับถ้าดีดเหรียญโชคดี Snorlax ตื่นคุณจะตีไม่ได้แต่คุณอย่าลืมคุณมี magnezone มีแมกนีตอนอยู่ข้างหลังที่มัน build จี้ของมันได้เองครับคุณสามารถดอน Energy ครับจากนี่ครับหุ่นกระป๋องมาที่ Snorlax แล้วคุณก็ติดจี้ตีต่อได้เลย turn ที่ 2 อีกฝั่งแม่งเหวอครับแบบฮะ ไอเชี่ยมันตีได้ไงวะอะไรแบบนี้ครับคือถ้าไม่ระวังนะแม่งเหวอจริง หรือถ้าหลอกให้เราไม่มีอีกฝั่งก็จะแบบเหวอแบบเชี่ยแม่งจะมีอะไรปะวะมันจะมีมุกอะไรหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณใส่ดอนเนี่ยมันจะทำให้เหมือนคุณมี Barry ด้วยกัน3ใบครับบางคนถามว่าพี่ทำไมไม่ใส่สีอะไรถ้าอย่างนั้น สล็อตไม่พอ นะครับถ้าคุณจะเอาออกเนี่ยแนะนำว่าต้องเอาเคปออกแต่พี่ว่าเคปมันยังจำเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ได้นะครับ Irida ใส่2ใบครับเอาไว้ heal นะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์มีแค่นี้ครับ โถมจี้ที่ Snorlax ครับถ้าสมมุติ Snorlax ไม่ขึ้นนะครับแล้วขึ้นออกมาเป็นแมกนีไมต์ขึ้นมาเป็นตอนแรกนะครับก็ไม่ต้องกลัวครับติดจี้ไว้1นะครับแล้วอย่าแปลงร่างนะเพราะแปลงร่างมันใช้2นะครับติดจี้ไว้1ครับแล้วก็บิว Snorlax ให้ได้2จี้ครับ Snorlax พร้อมตีเมื่อไหร่ค่อยเอามันหนีครับแล้วแปลงเป็นมีนตอนแล้วค่อยติดจี้นะครับแล้วค่อยแบบแปลงร่างเรียกจี้ขึ้นมาแปะนะครับคอนเซปต์มีแค่นี้นะครับเอา Snorlax ไถไปเรื่อยครับ deck นี้ยังไงเล่นคุณก็ชนะครับเพราะว่าเวลาคุณตายคุณเสียแค่1ครับอีกฝั่งถ้าจะเอาลงได้เร็วต้องเป็น EX ครับเขาเสีย2ฮะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์มีแค่นี้เลยครับคุณไปดูได้เลยครับ deck นี้แม่งโหดแบบโหดจัดเถื่อนจริงนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปครับ มาจับคู่ไปครับทุกคนลุยครับ โอเคเริ่มหลังนะฮะ ดูมือหน่อยนะครับ โอ้โห ความสาหัสมันอยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะได้แปลงร่างก่อนและชาร์จก่อนนะครับ มีโอ๊กนะครับ อะไรครับเนี่ย โอเค Snorlax เรามานะครับ ลงก่อนเลย นะครับอันนี้เราต้องเก็บไว้ heal นะฮะอันนี้เรายังแปลงไม่ได้นะครับ แปะนี่ turn หน้าติดจี้หนีฟรีนะครับโอเคโยไปครับ <coughs> เอาไว้เอาไว้มังกรเก่าไว้ แปะจี้นะนี่นะครับ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อนนะฮะ turn หน้าผมจะ Barry นะครับ ฮิลไซรัสนะครับ ปึ๊บนี่นะฮะ แล้วก็ enter ครับ enter ครับ enter ครับ เฮ้ยดวงเขาดีจังวะ โอเค ชาร์จมาไอ้หนู ชาร์จมาก่อนเลยนะครับ ผมต้องเอา Snorlax ขึ้นไปตบให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า Snorlax ผมจะตบเนี่ยนะครับ turn นี้ผม Barry turn หน้าผมติดจี้เผื่อตื่นนะครับไปหนีลูก หนีมาเนี่ย ไปไปนะฮะ แล้วผมก็ Barry ฮะ ตบสิครับรออะไรเป็นไง โอ้โห ของฟรีดีๆมีในโลกนะฮะ หลับไปเลยหลับไปเลยหลับไปเลย ไม่ต้องตื่นด้วยครับขึ้นมาตบเลย นะเข้า turn ดีดครับเข้า turn เราก็ดีดนะฮะ ตื่นดิลูก โป๊ะไง เป็นไงล่ะแป๊บเดียวนอนแป๊บเดียวนอนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ติดจี้แปลงร่างหรือเปล่านะฮะหรือจะ GG นะฮะเดี๋ยววัดกันดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเลยคือ GG นะ ร็อกกี้ว่ะ แปลงร่างว่ะ ไม่แปลงจบเอ้าจบ จริงดิ ไอ้หนุ่มเอ็งจบงี้เลยเหรอ เอ็งจบง่ายงี้เลยเหรอ อ่ะได้ดิ ป่ะทุกคนเกมใหม่ดีกว่านะฮะ คือ deck เรามันโหดเกินไปที่เขาจะต้านเราไหวนะครับไปเราไปเกมใหม่กันดีกว่าทุกคนไปครับ เริ่มหลังอีกแล้วนะฮะโอ้เจอ deck เหล็กว่ะ เฮ้ย มือแบบนี้จริงเหรอ มึงใช้กูใช้มือแบบนี้เล่นจริงๆเหรอ น่าจะบอดคือกันนะครับ โอ้โหไม่ละ ไม่ละกูเปลี่ยนคำพูดละ โปเกบอลก่อนนะครับ Snorlax มานะครับ Professor เด้ Barry มานะฮะ ตีไว้ก่อนเผื่อเรียกแล้วกันครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เทปว่ะ คือถ้าหนีก็ตีไม่ได้ เขาก็ยังทำอะไรผมไม่ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นผมแปลงไปหนี ก็คือผมจะมี magnezone มีจี้เสริมขึ้นมา1อันกับ10 damage อ่ะหนีเลยครับหนีเลยครับ หนีเลยครับเอานี้ขึ้นครับ แปลงร่างนะครับ ชาร์จแล้วครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ เอา อะไรอ่ะไอ้หนุ่ม โอ้โห ยังไม่ได้โชว์ความเทพเลยพวกคุณไปครับทุกคนหาใหม่ครับ โอ้โห ขึ้นก่อนสมใจเลย Snorlax โก อยากได้ Barry อ่ะ ได้ไหมอ่ะ อ้าวโยนโปเกบอลไปเมื่อกี้ไม่ทำงานอ่ะ โอ้โห เชี่ยมือผมเกมนี้ต้องพูดได้คำเดียวว่าบอดจัดเลยครับ บอดแบบบอดจัดๆเลย และไอ้นี่ก็ไม่มาด้วยนะ Barry ไม่มาด้วยนะ คอมมู ผมยังไม่ต้องคอมกับใครทั้งนั้นนะครับ Barry ไม่มาวะดอนเดินก็ไม่มาวะเฮ้ย ตั้งแต่เล่นนี่ดอนไม่มาเลยนะเนี่ยนี่กูได้ใส่มาจริงปะเนี่ยฮะ โอ้โห คือถ้าจะตบวัดกันเนี่ยผมสู้ Arceus ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าจะคอมมูกันเนี่ย มา2ผม1 2 70% ครับอีกตัวหนึ่งผมมาแน่ครับเฮ้ยดอนเหรอ ดอนมาเหรอซัดเลือนเลยดิ ดอน ผมจะเสียจี้ไป1ชาร์จ2มันมีความเสี่ยงที่ Snorlax ผมจะไม่ตื่นนะเด เขาตี130 130ต้องเอาครับต้องดอนครับต้องวัดแล้วครับ ผมช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วครับ ใส่ก่อนแล้วครับใส่ก่อนได้เปรียบนะฮะ อาเซขึ้นผมเคลียร์อาเซได้ทุกอย่างจบเหมือนกันนะครับ ตื่น สวย เขาจะตีอย่างมาก130นะครับคิดว่าไม่รันบอลล็อกเก็ตแน่นอนครับ deck นี้ครับ อะไรวะเนี่ย มา130นำมา130นำมา Barry <laughs> ไม่ได้ใช้ละ magnezone กูเนี่ยไม่ได้ใช้ละดูทรงละโอ้โหมีโฮมีฮิวพร้อม ฮิวไปก็เท่านั้นน่ะ ถูกป่ะ แต่ผมควรฮิวเพื่อบังคับให้เขาใช้ตัวนี้อยู่ตีผมต่อ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ Irida ดิ ฮิวไหนตี30ป่ะมีตีละ20นี่20 20 20อ่ะ เคป ขึ้นมาเป็น30นะครับ แล้วก็อ่ะ Irida ใช้ไปเลย turn หน้ามันเกมอยู่แล้วนะครับ น่ะบังคับให้มึงอยู่ตีอ่ะมึงต้องอยู่ตีกูว่า ตีไปจ้ะ ตีไปจ้ะ ไม่ตื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วตอนแรกมึงทำดีแล้วทำดี จงทำดีจงทำดีจงทำดีแล้ว Snorlax เองทำดีมากเก่งมากขอบใจอะ Potion ว่ะ อะไรอะ มันไม่ได้กันทุกตัวนะผมเจอคนใช้ผิดๆแบบนี้มาเยอะมากอะนะ โอ้อีหนู ก่อนใช้โปรดอ่านนะ อ่านไม่ออกก็ Google ได้นะ เรียบร้อยครับ GG ครับ ไป Barry ได้เวลาเองแล้ว หรือไงวะเอ้ย Professor ไหมอย่าหาเรื่องนะฮะอย่าหาเรื่องนะครับ Barry Barry ตบลูก เรียบร้อยนะฮะทับเทพกลายเป็นขี้ไปเลยนะฮะ จบนะฮะเป็นไงทุกคน Barry แม่งโหดจริงๆครับผมตอนเนี้ย deck บ้าอะไรก็ไม่รู้อะแม่งเล่นคู่ Barry แม่งโหดหมดอะนี่ครับคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ deck Dark แล้วมันเป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะแบบ Snorlax ไม่ขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย เอาจริง deck เนี้ยผมว่าไม่ work เลย deck ที่เขาเล่นน่ะคือทุกตัว consume energy หมด Darkrai ก็ใช้ Arceus ก็ใช้ครับผมรู้สึกว่ามัน จากใจนะผมว่าไม่ค่อย work ครับ โอเค ติดจี้เพื่อไปตีไว้ก่อน ตีไปก่อน เขาน่าจะติดจี้ดาร์กไรนะฮะ เดาไม่ยากนะครับ ผมชาร์จได้ใช่ป่ะผมชาร์จได้คำถามคือ ถ้าหนีลงมาผมโดนไซรัส แน่ๆนะครับไอ deck เวนพวกนี้นี่แม่งมีไซรัสแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าผมยังไม่ทำอะไรดีกว่านะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ครับ เขาไม่มีอะไรตี40อยู่แล้วนะฮะ แปลงก็ยังไม่ทันนะครับ ผมตีไปก่อนครับตีไปก่อนครับให้มันสะดุ้งเล็กน้อยนะฮะ ถ้าเขาติดจี้มาผม Snorlax ขึ้นสวนนะครับ ให้เลือกเลยครับว่าจะหนีหรือจะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็ end turn ตามสูตร นั่นไง อาโธ แทงหวยไม่ถูกงี้วะบิ๊ก นี่นะครับ แปลงร่างนะครับ ชาร์จนะครับ retreat นะฮะ Snorlax ขึ้นนะครับ Barry นะฮะ ตีดีครับผม โอ้เย่นะฮะ เชื่อผมดิหนี คอยดูเหอะหนีดาร์กไลน์หนีแน่ๆครับแน่ๆ ไม่วัดหรอก ยังไงเซ คิดเลยคิดเลยคราวนี้คิดเลย เชี่ยกู distribute ไปหมดแล้วด้วยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วจะแลกเวลาไอ้หนุ่ม30แล้วไงอะ deck มึงไม่มีรันบอสล็อกเก็ตอยู่แล้ว เฮ้ยเอ็กปีดว่ะ เอาใครมาเอาใครขึ้นมา เอาใครขึ้นมาล่ะจีก็ไม่มีทั้งนั้นน่ะ เคฟนะฮะ คิดนานว่ะคิดนานว่ะ โอ้โหเกือบตบไม่ทันน่ะ เรามีอันนี้ แต่ก้อนเรา ไม่พอครับเลือดไม่พอครับ ชาร์จก่อน ผมขอคอมมูสักดอกหนึ่ง ดูว่าเป็นอะไรนะฮะ โอเค เรามี Snorlax ตัวที่2นะครับ แต่ ผมจะเก็บ Snorlax ไว้ไหมเขาติดจี้นี่ปุ๊บเขาหนีนี่ขึ้นมาตีได้อยู่ดีอย่างมากคือผมแค่ทำลายจี้เขาทิ้ง ไม่มีประโยชน์เลยครับ ติดจี้นี้ไว้นะฮะ เตรียมไปยิงตัวถัดไปเพลินกว่าเยอะนะครับ โอเคตามนี้ครับ เสียใจอะการ์ดดอนไม่มาถ้าการ์ดดอนมาเมื่อกี้แม่งจบแล้วอะ พลาดมาก ต้องเคลียร์โคแบทเขาให้ได้ครับนั่นคือปัญหาเดียวของผมตอนนี้นะฮะ แล้วน้องฮิวกูก็ไม่ขึ้นเลย8ใบนี้หลับอยู่ไหนจ๊ะ โหฝั่งนู้นนี่คืออะไรเนี่ย เน็ตมึงอบตมากเลยเนี่ย หืม มึงเล่นอยู่ในทะเลปะเนี่ย ขึ้นครับ ชาร์จเรื่อยๆชาร์จเรื่อยๆเลย ชาร์จเรื่อยๆเลยครับแปลงร่างแล้วครับ แปะก้อนครับแปะก้อนครับแปะก้อนนะฮะ เขาไม่มีอะไรขึ้นมาตีได้เลยป่ะมีแค่ไอ้บ้านี่ป่ะตีแม่งเลยครับ ตีครับตีครับ เก็บหมดอะวันฮิตหมดอะอะไรขึ้นมาก็ได้อะกูใส่ได้ยับอะ โปเกบอลสล็อตมึงเต็มมึงจะจั่วไปทำไม ลงเพิ่มก็ไม่ได้ ผมจะโดน80ผมเก็บเขาได้แต่เขาว่ะถ้าเขาติดจี้เป็นนะผม เสือกติดโง่ไง60มีอะไรทำอะไรผมได้60บ้างไม่มีเลยครับไม่มีเลยเขาไม่มีทำอะไรผมได้แล้วครับ60ตอนนี้มอนผมมาครบหมดแล้วโปกบอลผมยังมากก็ได้แค่สลับไม่สลับนั้นนะเน้นมีอะไร โอ๊ก1ฮิล2 Barry 1กูจะบ้าแล้ว ผมเคฟก่อนดีกว่า safe safe นะครับ แล้ว ใส่เลยครับ GG แล้วครับ เอส จริงผมบอกเลย deck เนี้ยจากใจนะแม่งกากจริงครับ Arceus แล้วก็ใส่ดาร์กไลท์แบบเนี้ยคือกากมากครับ ทุกตัวมัน consume energy เยอะเกินไปครับอย่างที่บอกครับมันไม่ work นะอย่าหาจัดนะ จริงจังเลยครับไม่ควรครับไม่ควรมากๆครับ คือคุณต้องแบบโถมจี้อ่ะ แล้ว Arceus ดูดิ Arceus ง่อยอ่ะ เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับง่อยแดกอยู่เนี่ย เคฟค่ะโอ้ยกูไม่เล่นมึงหรอก เยสแกติดจี้ด้วย ติดจี้ซะด้วย ซาบีน่าใคร อ่ะกูให้นี่เลยอ่ะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ Barry นี่ชาร์จ โป๊ะอ่ะ หนีอ่ะ หนีอ่ะ นี่อ่ะ คุณว่าเขากดยกเลิกป่ะเชี่ยกูเตรียมตีเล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 ย กูเตรียมตีเลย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 ตีเลยตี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  เอสนะฮะเรียบร้อย เป็นไง ผมบอกแล้ว ตบหมดไม่สนลูกใครนี่ครับ deck นี้นะฮะ คือเวอร์ชันเนี้ยแม่งโหดจริงครับเพราะแบบคุณโถมจี้ไปที่คาปิกอนได้เลยอ่ะแล้วคุณก็แบบใช้ Barry ตีไปเรื่อยๆครับแล้วให้ไอเนี้ยแม่งบิวจี้อยู่ข้างหลังแล้วยิงยิงยิงคุณรู้อยู่แล้วครับ magnezone นี้แม่งระดับโลกมากครับคือแม่งเป็นตัวตุ๋ยในตำนานที่แท้ true นะครับฉะนั้น คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับแม่งโหดจากใจ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ